สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ สามร้อยหกสิบเอ็ดถึงสามร้อยหกสิบห้า นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เอ๊ะ ฮะ นี่ก็ผ่านมาเป็นวันแล้วนะแต่ยังไม่มีข่าวเกี่ยวกับมู่เฉินเลย เจ้าคิดว่าพวกเขาจะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วถ้าหากพวกเขาได้รับบาดเจ็บหนักหลังจากฆ่าราชาปีศาจไปล่ะ ไม่มีทางอยู่แล้วข้าว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายหรอกข้าคิดว่าเป็นเรื่องอื่นสิ่งเดียวที่พวกเราทำได้ก็คือต้องรอพวกเขาเท่านั้นข้าเบื่อจะรอแล้วเว้ยข้าจะไปดูรอบๆละ ตอนที่ข้าเจอเขาข้ามีบางอย่างที่จะพูดกับเขา เอ๋พวกเจ้าแอบกันอยู่ที่นี่เองอย่างนั้นเหรอ ฮะมู่เฉินในที่สุดเจ้าก็กลับมาเยี่ยมไปเลยพี่มู่เฉินไม่เป็นอะไรใช่ไหม แล้วพวกเจ้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอมาทำตัวขี้เกียจอะไรแถวนี้เนี่ย พวกเราเพิ่งจะจัดการกับปัญหาที่พวกเจ้าก่อไว้ไง ปัญหาอะไรที่พวกเราก่อไว้
ปัญหาอะไรที่พวกเราก่อไว้
ข่าวที่พวกเจ้าสองคนได้สังหารราชาปีศาจได้กระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งแล้วมีคนเป็นจำนวนมากต้องการส่วนแบ่งของราชาปีศาจที่พวกเจ้าสองคนได้เผชิญมาแต่ในเมื่อพวกเจ้าสองคนไม่เผยตัวออกมาพวกมันเลยมาตามหาพวกเราแทนใช่แล้วโดนโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่พวกเราทุกคนก็สามารถซ่อนตัวไว้ได้แล้วรอพวกเจ้าเผยตัวออกมายังไงล่ะ ก่อนนะคราวหน้าใครก็ตามที่อยากจะมีเรื่องกับพวกเจ้าข้าจะเตะมันให้กลิ้งไปเลยเอาละตอนนี้บอกพวกเรามาพวกเจ้าสามารถจัดการกับราชาปีศาจนั่นได้ยังไงเจ้านั่นดูเอาเรื่องอยู่นะทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องขอขอบคุณลัวหลีแล้วนะนางสับมันซะเละเลย ว้าวสุดยอดไปเลยอย่าไปฟังมู่เฉินเลยเขาก็แค่ถ่อมตัวนะมันเป็นความพยายามร่วมมือกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เท่านั้นเองไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเจ้าก็เป็นคนดังแล้วละสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้และทีมของพวกเราก็กำลังจะดังแล้วดูนี่เป็นไงล่ะแจ่มไหม มู่เฉินคือเพื่อนของข้า เขาให้พวกเราทำแบบนี้เองนะ นั่นมันก็สร้างสรรค์ดีนะแต่เจ้าไม่คิดหรอว่ามันจะทำให้คนอื่นตามมาอัดพวกเจ้านะ ว่าไปแล้วเจ้าเพิ่งเลื่อนระดับมาใช่ไหม นั่นก็ใช่นั่นก็ทำให้พวกเราล่าช้าในการมาที่นี่ยังไงล่ะ ว้าวถ้าเป็นเช่นนั้นก็หมายความว่าตอนนี้เจ้าอยู่ระดับเปลี่ยนนภาแล้วสินะเจ้าเป็นม้ามืดตัวเป้งปีนี้จริงๆอาจจะเป็นเช่นนั้นแต่มันก็แค่การเลื่อนระดับไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นจริงๆแล้วพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่พวกเราควรจะตรงไปที่หุบเขาวิญญาณแล้วนะตอนนี้หุบเขาวิญญาณน่าจะเต็มไปด้วยผู้คนแล้วนะเจ้าแน่ใจนะว่าจะสนใจไปที่นั่นนะ เฮอเหยาได้ท้าสู่สวนอย่างเป็นทางการข้างล่างของหุบเขาวิญญาณเพื่อชิงอันดับในบ่ายวันนี้ผู้คนมากมายเข้าไปดูการประลองนั่น การที่เขาประกาศสงครามกับซูซวนหรือว่าเหอเหยาพยายามจะยั่วยุเรา ในมุมของข้านะ เหอเหยานั้นแข็งแกร่งพอที่จะล้มซูซวนโดยการประกาศสงครามแบบเปิดเผยข้าตังหงิดตังหงิดว่ามันต้องมีความตั้งใจอย่างอื่นซ่อนเร้นอยู่อย่างแน่นอน ซูซวนเป็นคนสบายสบายข้าสังหรณ์ใจไม่ดีว่านางอาจจะส่งบางคนที่มาที่นี่เพื่อช่วยเรา นางอาจจะถูกแย่งตำแหน่งไปก็ได้ ซูซวนช่วยเหลือกลุ่มเทพธิดาหลัวเมื่อไม่นานมานี้ข้าเดาว่าเหอเหยาคิดออกว่าจ้องโจมตีนางเพื่อล่อพวกเราให้ออกมาข้างนอกแน่ๆ เหอเหยารู้ซึ้งดีถึงพลังข่ายวิญญาณของเจ้าดังนั้นเขาอาจจะเลือกสถานที่ที่เจ้าไม่สามารถวางข่ายวิญญาณล่วงหน้าไว้ได้ก่อน เพราะว่ามันได้เลือกสถานที่ ดังนั้นมันคงจะมีเวลาเตรียมตัวเพื่อชิงความได้เปรียบไป มันคงจะมีความพร้อมพอตัวก่อนที่จะมาจัดการข้าอย่างแน่นอน ใช่สิ ตอนนี้เจ้าเป็นดาวเด่น แถมยังทำให้มันเสียหน้าอีก และยังสังหารราชาปีศาจ มันคงจะเล็งตำแหน่งของเจ้าเอาไว้แล้ว ทำไมเจ้าไม่ให้ข้าไปหาข่าวก่อนล่ะ แล้วพวกเราจึงจะสามารถตอบโต้มันได้ ดูเหมือนว่างานนี้ซูสวนจะเจ็บหนักแน่ๆ ไม่จำเป็น หุบเขาวิญญาณก็คือจุดหมายปลายทางสุดท้ายของพวกเราอยู่ดี และไม่ว่าเหอเหยาจะมีความจงเกลียดจงชังอะไรก็ตาม พวกเราจะจบเรื่องนี้ในคราวเดียว เอ๊ะ ทำไมพวกเขาถึงยังไม่เริ่มกันล่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน พวกเขารออะไรกันนะ นี่ก็หนึ่งวันผ่านไปแล้วนะเนี่ย เหอเหยา แล้วเจ้ายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ กังวลอะไรอยู่หรือเปล่า เหอเหยา ข้ารู้นะว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เจ้าพยายามจะใช้ข้าเพื่อล่อจัดการมู่เฉิน หา เจ้ารู้อยู่แล้วเหรอ ใช่แล้วละ เป้าหมายจริงๆของข้าก็คือ จัดการกับเขาไม่ใช่เจ้า เจ้าปกป้องเจ้าเด็กคนนั้น ปล่อยให้ตัวเจ้าเองตกอยู่ในอันตราย และเขาก็ยังไม่กล้าโผล่หัวมาช่วยเจ้าอีก ช่างน่าขันสิ้นดี ฮะ ที่เจ้าเลือกสถานที่ต่อสู้แห่งนี้คงจะเป็นเพราะว่าเจ้ากลัวเขามีเวลาเตรียมตัวสินะ นี่เจ้ากลัวเขาถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ นี่เจ้าคิดว่าเจ้าเด็กคนนั้นมันเก่งจริงๆสินะ ถ้าหากเขากล้าปรากฏตัวที่นี่ในวันนี้ เขาต้องได้รับบทเรียนแน่ และสิ่งที่เขาทำกับสมาคมประตูปีศาจไว้ ไม่มีอะไรสามารถหยุดพวกเราได้ทั้งนั้น มู่เฉินถึงขั้นสามารถจัดการกับราชาปีศาจได้ แล้วแค่เจ้าละ <laughs> ดูเหมือนว่าสองคนนั้นคุยกันอยู่นานแล้วนะ แต่มู่เฉินก็ยังไม่ปรากฏตัวออกมา เฮอเหยาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่อยู่ตรงนั้น ไม่มีทางที่ซูสวนจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเขา แต่ว่าความแข็งแกร่งของเขา เฮ้อ มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะพิชิตหุบเขาลูกนี้ได้หรอกนะ การจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงนั้น จะต้องล้มผู้พิทักษ์หุบเขาทั้งสามคน พวกเรามีกันแค่สองคนแล้ว พวกเรายังขาดอีกหนึ่งคน แต่ถ้าหากมู่เฉินสามารถได้รับชัยชนะเหนือเหอเหยาได้ บางทีเขาอาจจะเข้าร่วมกับพวกเราเพื่อโค่นสามผู้พิทักษ์ก็ได้นะ นี่เจ้ามั่นใจในตัวเขาถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ข้ารู้จักเจ้าเด็กนี่เขาคือรังแตนดีๆนี่เองข้าคิดว่าถ้าหากเขาสามารถหาทางมาจุดสูงสุดของหุบเขาได้เขาก็จะสามารถหาทางชนะได้เช่นกัน ถึงอย่างนั้นก็เถอะเขาต้องล้มกับเฮอเหยาให้ได้และสนามประลองนี้ก็เป็นการเลือกของเฮอเหยาและเมื่อเรื่องนี้จบลงมีเพียงแค่ท็อปสามของรายชื่อผังสวรรค์เท่านั้นคือตัวจริงที่จะได้สู้กับสามผู้พิทักษ์ เจ้าเชื่อข้าเถอะมู่เฉินชนะได้แน่ ทำไมเจ้าถึงได้มั่นใจขนาดนั้นล่ะหืม มันก็ไม่มีอะไรมากข้าก็แค่ไม่ชอบเจ้าเหอเหยาเท่านั้นแหละและข้าก็อยากเห็นเขาแพ้ เฮ้ยสมกับเป็นเจ้าดีนะ เจ้าคิดจริงๆแล้วว่าจะสามารถเป็นคู่มือของข้าได้นะ ข้ารู้ว่าเจ้านั้นแข็งแกร่งกว่าข้าแต่ดูความอยากของเจ้าที่อยากจะสู้กับมู่เฉินแล้วอย่างน้อยข้าก็สามารถทำให้เจ้าเหนื่อยขึ้นอย่างนิดน้อยก่อนที่มู่เฉินจะมาถึงที่นี่เจ้ากำลังไปสู่เส้นทางที่ฆ่าตัวตาย พลังของเขาพวกเขาแข็งแกร่งมากเลยจริงๆ เฮ้เฮอเหยาอยู่ระดับตรงเทียนแล้วอย่างนั้นเหรอนี่น่ะเหรอสิ่งที่เจ้าแอบซ่อนมาอย่างยาวนานว่าเจ้าคือระดับตรงเทียงปลอมๆสินะ เจ้าจะต้องกลืนคำพูดของเจ้าแน่ มาดูกันว่าเจ้าจะทนได้อีกสักแค่ไหน ไหน ท่านี้อาจจะพอแล้วสำหรับเจ้านะ เฮอเหยาทำไมเจ้าไม่ทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นล่ะ ข้าอยู่ที่นี่แล้วคู่ต่อสู้จริงๆของเจ้าก็คือข้ามู่เฉิน เจ้ามู่เฉินในที่สุดเจ้าก็โผล่หัวออกมา มู่เฉินเจ้ามาแล้ว พี่สูสวนข้าต้องขอโทษด้วยนะที่ข้ามาช้าไปหน่อย โอ้อย่าห่วงไปเลยมันก็แค่เพื่อถ่วงเวลาเขานิดหน่อยเท่านั้นเองแหละตอนนี้ภารกิจของข้าเสร็จสิ้นแล้ว อย่ามาพยายามพูดโกหกไปครึ่งหนึ่งสิที่เจ้าถ่วงเวลาก็เพราะว่าเจ้ากลัวข้าละสิ โอ้มันตรงกันข้ามมากกว่ามั้งเจ้านั่นแหละที่เป็นฝ่ายกลัวถ้าหากเจ้าลำบากทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะมาสู้กับข้าณสถานที่แห่งนี้แสดงว่าที่นี่คงจะเป็นสถานที่ที่เจ้าเลือกว่าดีที่สุดสินะ นั่นมันเรื่องไร้สาระสิ้นดีเอาละตอนนี้ส่งคิดตั้นวิญญาณและแสงแห่งวิญญาณแล้วเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับประตูปีศาจทั้งหมดข้าจะลืมมันไปซะ ข้าว่าเจ้าควรจะหุบปากแล้วสู้กับเขามาดูกันว่าเจ้าจะมีค่าพอกับคำขอของเจ้าหรือเปล่า นี่เจ้าปล่อยให้พรรคพวกที่น่าสมเพชของเจ้ามาพามแทนเรื่องของเจ้าอย่างนั้นเหรอคิดตั้นวิญญาณอยู่ในมือของข้าก็จริงแต่ทำไมข้าต้องให้ใจเจ้าด้วยเหรอก็เพราะว่าข้าคือลำดับที่สามของรายชื่อผังสวรรค์และมันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นที่ข้าจะโค่นเฉินซางทินและหลี่ซวนถงเพื่อกลายเป็นอันดับหนึ่ง เฮ้ยเฮอเหยานี่ข้าฟังไม่ผิดใช่ไหมเนี่ยที่เจ้าพูดว่าจะท้าทายข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้อข้าก็คิดว่าเจ้าประเมินความสามารถตัวเองสูงไปนะเฮ้ยแล้วทำไมพวกเจ้าสองคนถึงต้องเข้ามายุ่งเรื่องของข้ากับมู่เฉินด้วยฟะ นี่พวกรุ่นพี่มาทำอะไรที่นี่กันเฮ้ยนั่นมันเฉินซางเฉิงกับหลี่ซวนถงนี่สุดยอดนี่มันน่าสนใจมากเฉินซางเฉิงฉันรักคุณนะหลี่ซวนถงฉันชอบคุณมาก เฮ้ยพอได้แล้วละทำให้มันเสร็จเป็นเรื่องๆไปไม่ต้องแสดงอะไรมากก็ได้หรอกมั้งก็พวกเขาหลงไหลในตัวเจ้ามากเลยนะเจ้าจะไม่ตอบรับหน่อยหรอ เอาละตอนนี้ทุกคนฟังนะเพราะว่าข้ามีบางอย่างที่สำคัญมากจะบอกสิ่งนั้นก็คือ ข้าก็รักพวกเจ้าเหมือนกันว้าวสุดยอดเลยข้าก็รักเจ้า สางเชิงนี่เจ้าสนุกมากพอหรือยัง น้อยพวกเจ้ากำลังพยายามทำให้ข้าขายหน้าหรือยังไงกัน พี่เฉินชอบล้อเล่นเหมือนเดิมเลยแฮะ ครั้งนี้ข้าจะไม่พูดตลกอีกแล้วสิ่งที่ข้าจะพูดต่อไปคือเรื่องจริงจังแล้ว อย่างที่พวกเจ้ารู้กันสงครามการล่าในครั้งนี้จะจบพร้อมกับผู้พิทักษ์สามคนข้างบนนั้น ส่วนถงกับข้าเคยลองสู้กับพวกเขามาก่อนแต่ข้าเสียใจที่จะบอกว่าพวกเรายังไม่พอพวกเราสองคนยังไม่ใช่คู่มือของพวกเขาสามคน อะไรนะนี่เขากำลังจะบอกว่าจะไม่มีผู้ชนะในสงครามการล่าในครั้งนี้อย่างนั้นเหรอพวกเขาไม่สามารถทำได้อย่างนั้นเหรอเขากำลังพูดเรื่องอะไรกันเนี่ยแม้แต่พวกเขาทั้งสองคนก็ยังไม่สามารถล้มสามผู้พิทักษ์ได้นั่นมันหมายความว่าพลังใหม่ของเราก็ไม่มีประโยชน์นะสิ แต่ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงไปพวกเราทุกคนยังพอมีโอกาสในกฎบอกไว้ว่าจะสามารถเคลียร์อุปสรรคได้ก็คือพวกเราต้องการทีมสามคนหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเรายังมีช่องว่างอีกหนึ่งที่สำหรับทีมของเราและพวกเราจะให้ตำแหน่งนั้นกับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดระหว่างพวกเจ้าสองคนรุ่นพี่เฉินแล้วพวกเราจะได้รับประโยชน์อะไรจากการไปอยู่ในทีมของท่านล่ะประโยชน์นะเหรอเจ้าจะได้รับความเคารพจากทุกคนเจ้าจะกลายเป็นบุคคลสำคัญในสถาบันสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าจะกลายเป็นคนแบบข้ายังไงล่ะเฮ้ยใครเขาจะอยากเป็นคนแบบเจ้ากันแต่ยังมีอีกอย่างหากจัดการสามผู้พิทักษ์ได้เจ้าจะได้รับคริสตัลวิญญาณมันทรงพลังมากพวกเจ้าจะชอบมันแน่และเจ้ายังจะได้รับตำแหน่งใหม่ที่สูงและได้รับการยอมรับในหมู่ของผู้ใช้พลังวิญญาณ เฮ้อถ้าอย่างนั้นตำแหน่งในทีมข้าต้องการมัน เจ้ามีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมตำแหน่งในทีมนั้นเจ้าจะไม่ได้รับมันไปหรอกเอาละตอนนี้ก็ได้พูดทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วพวกเจ้าสามารถอัดกันให้ตายกันไปข้างหนึ่งได้เลย เจ้าทำได้ อย่าแพ้ละกันถ้าหากเจ้าแพ้นั่นก็หมายความว่าลัวหลีจะได้ตำแหน่งของเจ้าไป ตำแหน่งนั้นต้องเป็นของข้าอย่างแน่นอนเฮ้ยอย่าเมินข้าแบบนั้นสิฟะ เจ้าไม่มีทางได้ซะละ ไหนพวกเจ้า ไม่ต้องดูเชิงกันอีกต่อไปแล้ว แกเสร็จแน่ไอ้หนู ถ้าหากเจ้าอยากจะสู้นักก็เข้ามาได้เลย ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อปากต่อคำกับเจ้าอยู่แล้ว ก็ได้ เอาที่เจ้าต้องการ นั่นมันหัตถ์เทพอัศนี ดูเหมือนว่ามู่เฉินจะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหัตถ์เทพอัศนีของเฮอเหยา แต่เขาก็ยังคงรับมือมันได้ น่าสนใจดีจริงๆ เฮ้อ บางทีข้าอาจจะประเมินมู่เฉินต่ำเกินไป นี่เจ้ากล้าดวลกับข้าในระยะใกล้ขนาดนี้เชียวเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะพอรับมือมันได้นะ ข้าก็นึกว่าจะรับมือกับเจ้าได้ยากกว่าที่คิดไว้ซะอีก โอ้ นี่ข้าเพิ่งจะเริ่มเองนะ นี่เขาเรียกเอากระเรียนเทพออกมาเร็วขนาดนี้เลยเหรอ เฮอเหยาเขารู้ดีว่ามู่เฉินสามารถแก้เกมการต่อสู้ได้ ดังนั้นเขาจึงพยายามจะจบการต่อสู้ให้เร็วที่สุด มนตากระเรียนเทพ คนนกสวรรค์ สั่งจำนนฉับพลัน ไปซะ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ ทำไมเราถึงขยับตัวไม่ได้ล่ะ <laughs> ก็แกโดนมนตากระเรียนเทพ คนนกสวรรค์สั่งจำนวนฉับพลันยังไงล่ะ มนตาเทพพยัคฆ์ขาว เจ้าก็ควรจะรู้ว่าไม่ควรเสียพลังงานไปเยอะกับท่าที่ทรงพลังเช่นนั้น ยอมรับความตายของเจ้าซะ กลยุทธ์สกปรกของเฮ่อเหยามันจะได้ผลจริงๆอย่างนั้นเหรอ มู่เฉินจะรอดชีวิตไหมนะ มนตาแห่งสี่จตุรเทพนักษัตร คัมภีร์เทพ เต่าอักษรพิธมิน ทะลวงไปซะ ต้านไว้ ใครก็ตามที่อยากจะเห็นข้าและความสามารถของข้า ข้าหวังว่าจะเห็นแล้วนะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นตัวปัญหากว่าที่ข้าคิดไว้ แต่ยังไงซะข้าก็คงจะจัดการกับเจ้าได้อยู่ดี เอาละ มาต่อกันเถอะ นี่เจ้าเห็นนั่นไหม มู่เฉินสามารถต้านทานกับมนตาแห่งเทพกระเรียนได้นะ นั่นมันโคตรจะเหลือเชื่อไม่แปลกใจเลยที่เขาสามารถล้มราชาปีศาจได้ เขาคือม้ามืดของสงครามการล่าในครั้งนี้จริงๆ เจ้ารู้ไหม ข้ารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เขาสามารถเติบโตขึ้นในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้ อย่าเพิ่งตื่นเต้นไป เจ้าพวกนั้นเก่งเรื่องที่จะทำให้คนอื่นกระวนกระวายอยู่แล้ว ว้าว แม้แต่ท่ากระเรียนเทพของเหอเหยาก็ยังไม่มีผลกับเขา เจ้ารู้ไหมว่ามันหมายความว่าอย่างไร เขาเสร็จแน่ เขาคงจะโกรธมาก ข้าพนันได้เลยว่ามันจะต้องกระอักเลือดออกมาแน่ พวกเขาน่าจะยังคงซ่อนไพ่เด็ดเอาไว้อีกในมือ รออีกน้อย พวกเราจะได้เห็นเร็วๆนี้แหละว่าใครจะใช้มันก่อน นี่เจ้ารู้ไหม คงจะเป็นเพราะว่าความตั้งใจจริงๆของเหอเหยาคือการอัดเจ้า และถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาคงจะเจ็บอะไรบางอย่างเพื่อใช้มันเมื่อถึงเวลา เฮ้อ เขาอาจจะเป็นคนประเภทที่ซ่อนลูกไม้สกปรกเอาไว้ใช้ในจังหวะที่เหมาะสม แต่ข้าก็ยังคิดว่านั่นคงจะไม่เพียงพอที่จะล้มข้าได้หรอกนะ หลี่ซวนถงเจ้ารู้ไหม เขาเคยเป็นเด็กดีมาก่อน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ถูกเจ้าอัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนน่าชัง ในทางทฤษฎีแล้วหลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะเจ้า เฮ้อ ก็เขาไม่ได้มีฝีมือเท่าข้าเอง นั่นมันไม่ใช่ความผิดของข้านี่ นี่มันต้องใช่แน่ไพ่ตายที่เขาซ่อนเอาไว้